ครับผม เป็นกำลังใจของฝ่ายละ ขอเป็นการนะ ขอเป็นการ
จะบั้งไฟที่เผารุนแรงเด้อ เปิดลายเลย
มันจะพอดีเผาเลย
ครับ เผารุนแรง ล่าง โย
เอ้ย มีตัวเลขอะไร
ครับ
หนุ่ม กทม. อาวเถียรครับ ขึ้นสูงสูง ลงช้าๆ ครับ ไม่ได้หลายๆ ขอผ่านถอน สาธุ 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 ขอให้งานจงโชคดี
สาม สอง ไป
แต่ฟังข้อดีนะครับเด้อ ฟังข้อดีนะครับเด้อ เบิ่งกันก่อน
ครับ แต่ข้อดี แต่ข้อดี ข้อดีกว่าข้อข้าม
ครับผม เป็นกำลังใจของฝ่ายละ ขอเป็นการนะ ขอเป็นการ
จะบั้งไฟที่เผารุนแรงเด้อ เปิดลายเลย
มันจะพอดีเผาเลย
ครับ เผารุนแรง ล่าง โย ครับ 40 70 ตอนนี้กำลังได้เก็บมานะ
ด้านในความช่วยของบ้าน
เหมือนกัน ตัวใหญ่นะสมาชิก ครับ ตัวใหญ่นะ ครับ หาเกิด หาเกิด กับได้ของเดิน ที่เป็นพวกกว้าง เดินที่เป็นพวกกว้าง แม่นบ่บุญ
คนละเปิดใจครับ ขอให้ไก่น้อง
แล้วก็ไปออกที่นั่นเห็นปากลงใส่คอหมู หมูตื่นตกใจนะครับ สบายสองโต ควันยังติดตลอด
ทำการวัดหางก็ถือว่ามีความเบานะครับ จะผสมกันเด้อ เบิ่งกันไปก่อนนะครับ
ครับ
กันไป ใจเย็นๆ
160
160 ผ่านไป
นั่นคือตำแหน่งของหางครับ อยากจับให้ผ่าน ให้พี่น้อง
ตอนนี้ดันโตเข้าเมฆนะครับ
ถ้ามีเงินข้างนั้น เขาจะต้องเกิดสาก่อนนะครับ ก่อนไปบวก 185
185 ผ่านไปนะครับ
เดี๋ยวกำลังใจไป ยังทำเวลา 375
375 นะครับ อาวเถียร